Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ Golden Week นะครับผมนี่ตรงนี้นะฝั่งขวานะครับ Golden Week งานฉลองภารกิจอีเวนต์นักล่าเทวทูตนะครับผมก็เป็นอีเวนต์เปิดตัวอ่าตัว mobile suit ตัวใหม่นะของทางกันดั้มไอออนบัตนะครับผม มามาดูกันก่อนนะของรางวัลรวมนะครับว่าจะมีอะไรกันเนาะอย่างแรกเลยนะครับผมที่เลื่อนลงมาแล้วเจอนะก็คือถัง อี เอ็น ของ mobile suit ตัวใหม่นะอันนี้ก็เห็นชัดเจนละกันดั้มบาบาทอสลูปัสนะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ mobile suit สองร่างนะเอ่อสายแปลงร่างนะครับผมจะเป็น mobile suit สายแปลงร่างที่ ข้อกำหนดเนี่ยน่าจะเป็นเมื่อ เอช พี หมดนะครับเมื่อ เอช พี หมดนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือกันดั้มเวด้านั่นเองนะครับอ่าไอ้กันดั้มเวด้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันน่าจับตามองนะครับต่อมานะครับผมก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะเอ่อดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม สี่หมื่น นะครับผมก็จะมีตั๋วสี่ดาวเหมือนเดิมนะครับตั๋วสี่ดาวเกลือนะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ยังเหมือนเดิมเลย ส่วนด้านล่างนะครับผมนี่ก็มีอ่าดาวม่วงของกันดั้มบาบาทอสเกรดสามดาวนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะราคาก็ สองแสน แต้มนะครับผม แล้วก็ข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีมีอยู่แค่นี้แหละนะโอเคต่อมานะครับผม ที่แลกของนะครับในส่วนของที่แลกของนะครับผมจะเห็นว่ามันมีดาวม่วงมาให้เราแลกด้วยนะครับผมซึ่ง mobile suit ห้าดาวเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน แต้มนะครับผมแล้วก็ ตัวห้าดาวเก่านะจะอยู่ที่หนึ่งล้านแต้มนะครับนี่ทั้งสองตัวเลยนะครับผม หนึ่งล้านแต้มนะแล้วก็มีแบบสี่ดาวนะครับสี่ดาวก็จะอยู่ที่ หกแสน แต้มนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้แหละ แล้วก็มีใบปลดช่องนักบินเสริมด้วยนะครับผมอ่าใบปลดช่องนักบินเสริม รู้สึกว่าจะมีแต่ของสี่ดาวนะใบปลดช่องนะครับ เออใช่จริงด้วยมีแต่ของสี่ดาวนะครับผมแล้วก็รอบนี้นะครับผมเขาเอาเพชรมาให้ทั้งหมดสิบห้าเม็ดด้วยกันนะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นของเดิมๆแล้วนะครับผมคิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะเออแล้วก็มีนักบินใหม่ด้วยนะครับนี่นักบินใหม่มิคาสกินะแล้วก็เวด้านะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะไหนมาดูข้างหลังที่ว่าเป็นยังไงมี โอเคข้างหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมามาดูเวด้ากัน เริ่มจากเวด้าก่อนนะครับผมเพิ่มความว่องไวนะ เงื่อนไขก็คือหากขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกันนะครับเมื่อทำให้ศัตรูเนี่ยติดสภาวะไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะเพิ่มค่าความว่องไวให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นระยะเวลา สิบสอง วินะ คิดว่าวีด้าตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเอามาใส่ mobile suit ตัวเองนั่นแหละนะครับผม อ่า ทำให้ศัตรูติดสภาวะไม่สามารถโจมตีไกลได้นะครับ เออ ก็จะเพิ่มความว่องไวให้กับตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมานะครับผมก็มิคาซากินะครับ มิคาซากิเวอร์ชันตาบอดข้างหนึ่งนะครับผม skill ชื่อว่าล้างเพิ่มค่าป้องกันธาตุวัตถุนะครับ เงื่อนไขก็คือหากขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกับนักบินนะครับผม แล้วก็ถัง อี เอ็น นะครับ จะต้องเต็ม หนึ่งร้อย ด้วยนะครับผม มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่จะล้างค่าป้องกันธาตุวัตถุที่ถูกเพิ่มของศัตรูทั้งหมดนะครับ โอ้ บอกได้เลยว่าไอ้นี่มัน อืม มันน่าจะเอาไว้ใส่เวด้าแล้ว <laughs> ตัวนี้ เออ ก็ไม่รู้นะ อันนี้นะครับผมก็แล้วแต่ผู้เล่นจะใส่กันนะครับ เงื่อนไขของมิคาสกินะครับผมก็จะมีอยู่สองเงื่อนไขนะครับ ก็ขับซีรีส์เดียวกับนักบิน แล้วก็ อี เอ็น เนี่ยจะต้องเต็มถังนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ จะมีโอกาสแสดงผลเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสกลงไปนะครับผมล้างค่าป้องกันธาตุวัตถุที่ถูกเพิ่มของศัตรูทั้งหมดนะ ก็ เอ่อ ค่าศัตรูนะ สมมติว่าเขามีอยู่ อ่า ป้องกันวัตถุเนี่ย มีอยู่ ห้าร้อย หน่วยนะครับผม แล้วก็มีการบัฟ มีการอะไรขึ้นมา สมมติขึ้นมาอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับ เออ จาก ห้าร้อย หน่วยนะ โดนบัฟขึ้นมา มีค่าป้องกันธาตุวัตถุอยู่ที่ สามพัน หน่วย เสร็จแล้วนะครับผม เจอท่านี้เข้าไปนะ ล้างค่าป้องกันธาตุวัตถุที่ถูกเพิ่มนะครับ ก็ เออ ล้างลงไปให้เหลือ ห้าร้อย หน่วยเหมือนเดิมอ่ะ เออ อันนี้ก็ดีนะครับ อันนี้ก็ดีนะ โอเคครับผม มา ต่อมาก็มาดูวิธีการเคลียร์กันนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับผม เออ บอกได้เลยว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ อ่ะ มาดูที่ Extra Ultimate กันนะครับ ผมใช้ mobile suit แค่ สี่ ตัวนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย อ่า หลักๆเลยนะ ใช้แค่ สาม ตัวนะครับผม อ่า ก็จะเป็นตามนี้นะ อันนี้ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ โอเค ย้อนกลับมานะ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าเป็นอีเวนต์เปิดตัว mobile suit ตัวใหม่ สอง ตัวนะครับผม อีก สาม ตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวเก่านะครับ นี่นะ เออ ก็จะเป็นหุ่น สี่ ดาวและก็ ห้า ดาวเก่านะครับ บาเอล อันนี้ สี่ ดาวนะครับผม แล้วก็ อ่า กันดั้มบาบาทอสลูปัสเล็ก ตัวนี้เป็น ห้า ดาวใช่ไหม เออ รู้สึกตัวนี้จะ ห้า ดาวนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ กันดั้มคิมาริเวด้านะครับ อันนี้ก็ ห้า ดาวเช่นเดียวกันนะ แล้วก็เปิดตัวใหม่นะครับผม นี่นำทีมโดยกันดั้มบาบาทอสลูปัสนะครับ ตัวนี้เป็นสายแปลงร่างนะครับผม เมื่อ เอช พี หมดนะ เขาก็จะแปลงร่างนะครับ อันนี้เห็นชัดเจนนะครับ ตามโบชัวเขาเนี่ย เขาก็เขียนลงมานะครับผมก็มีล้าง parry ล้างร่างแยก ล้าง barrier คุ้มครองนะครับผม ล้างลดความเสียหายและล้างป้องกันธาตุวัตถุออกไปด้วยนะครับ การโจมตีของเขาเป็นการโจมตีแบบกล้าตายนะครับ ในร่างแรกนะ แต่ไม่รู้ว่าร่างสองนี่จะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือกันดั้มเวด้าย้อม ห้า ดาวนะครับ ตัวนี้นะ ย้อม ห้า ดาวนะครับผม ก็ ความพิเศษของเขาเนี่ยอืมก็น่าจะเป็นเรื่องของการห้ามใช้ อี เอ็น นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถโจมตีใกล้ได้ ไม่สามารถโจมตีไกลได้นะครับไอ้ใกล้กับไกลเนี่ยมันไม่ได้เอามาเล่นกันต้องนานแล้วนะเออยกเว้นแต่ว่าอยู่ในหอคอย อี เอ็กซ์ นะครับผมอันนี้ยังเห็นอยู่นะ แต่ว่าอ่าในสนาม arena นะครับโจมตีใกล้โจมตีไกลเนี่ยมันไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับผมเอออันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีเรื่องการเพิ่มความเสียหายความต้านทานสภาวะใช้ อี เอ็น ไม่ได้นะครับกับเพิ่มความเสียหายใส่ศัตรูที่ติดสถานะป้องกันสภาวะผิดปกตินั่นเองนะครับผมโอเค มาดูกันนะว่าผมจะเล่นในลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จริงๆแล้วเล่นทั้งหมดอยู่ สี่ ตัวนะครับผมแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะมีอยู่ สาม ตัวนะ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นกันดั้มเอจิตไนท์นะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะ รู้กันอยู่แล้วนะ ตัวนี้ใช้ skill กำแพงเหล็กแรงเล็บความเสียหายจากการโจมตีนะครับให้กับพวกทั้งหมดนะ เออแล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็น mobile suit ที่คอยสนับสนุนชาร์จ อี เอ็น นะครับนี่ตัวนี้นะครับผมกาเบล่าเทล่านั่นเองนะตัวที่คอยชาร์จ อี เอ็น ให้กับทีมนะครับผมถัดมาก็จะเป็นกันดั้มวิง ดี แซด นะครับท่าไม้ตายที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมโอเค เรามาดูแนวทางในการเล่นกันต่อนะครับก็คือว่าเมื่อเริ่มเกมมานะครับผม mobile suit หุ่นห้าดาวหรือหุ่นอะไรก็แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามนะคือ damage มันแรงนะครับก็เลยจะต้องใช้เอจิตไนท์เนี่ยเมื่อเริ่มเกมมาก็คือเขาใช้กำแพงเหล็กเออความเสียหายจากการโจมตีนะครับให้มันเหลือหนึ่งเท่านั้นนะครับผมเราก็สามารถต่อกรกับเขาได้นะถัดมานะครับผมกาเบล่าเทล่าเนี่ยจะชาร์จให้กับวิง ดี แซด นะซึ่งวิง ดี แซด จะใช้ท่าไม้ตายแล้วยิงกวาดไปเลยนะครับเออยิงกวาดไปเลยจนเหลือ
แต่กันดั้มเวด้าเท่านั้นนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวกันดั้มเวด้านะครับในภารกิจอีเวนต์ Extra Ultimate นะครับเราสามารถที่จะใช้ mobile suit สามตัวนี้จัดการได้นะครับผมแต่ว่า
มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าเราจะสามารถจัดการใน Extra Ultimate ได้แค่สามตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ฟันธงสักเท่าไหร่นะแต่มันมีโอกาสที่จะชนะนะครับผมเพราะฉะนั้นเอ่อจะมี mobile suit ตัวที่สี่โผล่เข้ามานะครับผมซึ่งไอ้ mobile suit ตัวที่สี่เนี่ยผมขอแนะนำว่าจะต้องใช้ท่าไม้ตายเดี่ยวและรุนแรงนะครับผมเออท่าไม้ตายเดี่ยวและรุนแรงนะซึ่งเอ่อในรอบนี้เนี่ยผมขออนุญาตใช้อ่ะกันดั้มบาบาทอสไฟนอลละกันมันมีเหตุผลอยู่นะครับว่าทำไมผมต้องใช้นะก็คือเมื่อผู้เล่นเห็นแล้วนะครับผมว่าผมใช้ mobile suit ระดับเก่าขนาดเนี้ยในการเล่นอีเวนต์ชนะนะครับผมก็หมายความว่าผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเอาอย่างเงี้ยซูซานโนโอนะครับผมหรือว่าอ่ากันดั้มคิริออสนะครับผมหรือจะเป็นอ่าชาก๊อกนะครับผมเออชาซีก๊อกอย่างเงี้ยอ่า ซึ่งมันมีการโจมตีแบบว่าโจมตีตัวเดียวแล้วรุนแรงนะครับผมเนี่ยไอตัวที่ผมยกตัวอย่างมานะเออซูซานโนโอนี่ก็โจมตีเดี่ยวนะครับแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับ ถ้าหากว่ากันดั้ม Final ตัวนี้เนี่ยสามารถจัดการได้ก็แปลว่า Mobile Suit รุ่นใหม่เนี่ยมันก็จัดการได้แบบสบายๆเช่นเดียวกันนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างเนาะว่าเป็น อ่าบาบาทอส Final ตัวนี้นะครับผมโอเคนะ ไปไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมอ่ะมาดูกันนะเมื่อเริ่มเกมนะครับผมก็ตามคำสั่งนะคือเราจะให้เอจิตไนท์เนี่ยคุ้มครองกะลาหัวทั้งทีมนะครับผม แล้วก็จากนั้นนะครับก็เนี่ยครับผมวิง ดี แซด เนี่ยก็จะทำการยิงเพื่อที่จะล้างไอตัวกระจอกกระจอกออกไปนะครับอ่า มันก็จะยิงล้างแบบนี้นะจนกว่ามันจะเหลือเวด้ากันดั้มอยู่ตัวเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมมีการติดใยด้วยนะเออเห็นแวบๆอ่ะ เหลือกันดั้มเวด้าตัวเดียวแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของบาบาทอส Final แล้วในการจัดการนะครับนี่ตัวเดียวแรงๆไปเลยนะครับผมเป็นไง อ่าก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมเออ ทีมนี้นะครับสามารถใช้ได้กับอ่าทั้ง Extra Ultimate แล้วก็ เก้าสิบเก้า สายฟ้านะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดู เก้าสิบเก้า สายฟ้ากันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับเรามาดูกันนะว่า เก้าสิบเก้า สายฟ้าเนี่ยมันจะใช้เวลาในการจัดการนะครับนานแค่ไหนสำหรับสี่ตัวนี้นะครับผม โอเคครับผม เก้าสิบเก้า สายฟ้านะเริ่มแรกมาก็ทำลักษณะเหมือนเดิมนะครับอ่าให้ Wing ดี แซด เนี่ยทำการยิงกวาด Mobile Suit ที่มันอ่อนแอออกไปให้หมดเลยนะครับอ่ามีเอจิตไนท์คอยคุ้มกะลาหัวให้นะเออเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าจะโดนเก็บเอออะไรประมาณนี้นะครับภายในระยะเวลาห้าวินะครับนะพอหุ่นตัวที่ damage มันเออ เอช พี มันรับไม่ไหวเนี่ยมันจบไปอ้าวจบเลยนะครับอ่ะ ก็ขออนุญาตพูดต่อนะ Mobile Suit ที่มันรับ damage ของ Wing ดี แซด ไม่ไหวอะพอพอมันตายไปหมดแล้วนะครับมันก็จะเหลือแต่เวด้ากันดั้มแบบเมื่อกี้นะครับผมซึ่งจะเป็นหน้าที่ของบาวาทอสในการเก็บตกนั่นเองเอ่อจากที่ผมเล่นมาแล้วเนี่ยเมื่อใช้แค่สามตัวนะครับมันจะมีช่องว่างให้เวด้าเขาได้ออกตัวนะครับออกตัวใช้ skill ใช้อะไรแล้วมันจะเก็บทีละตัวไปเรื่อยๆนะครับผมเอออันเนี้ยคือจุดอ่อนที่มันมีอยู่สามตัวนะครับก็เลยต้องเพิ่มตัวที่สี่นะที่มี skill โจมตีเดี่ยวแบบค่อนข้างแรงใส่เข้ามานะครับเพื่อที่จะได้จัดการกับมันได้แบบสบายๆนะโอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ